สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะพา FC กับผู้สนใจงานช่าง มาล้างแอร์นะครับแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ตัวซัมซุงนะครับ เราจะล้างแบบมืออาชีพนะครับ แต่เราจะใช้เครื่องมือแบบบ้านๆนะครับ ที่เราจะล้างที่คุณเองก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ เราอยู่บ้านว่างๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์ให้ยุ่งยากนะครับ แค่เราเสียสละเวลา แล้วก็ มาล้างเองโดยที่ หนึ่งนะครับ เรามีความมั่นใจว่าเราล้างได้สะอาดดีกว่าที่ช่างเขาล้างให้เรานะครับ แต่ว่าขั้นตอนของมันเนี่ยมันจะต้องมี บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องควรระมัดระวังนะครับ เดี๋ยว สมาชิก FC ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้อง เอาเบเกอร์ไฟลงก่อนนะครับ ถ้าท่านรู้ท่านจำได้นะครับว่าเบเกอร์ไฟตัวไหนท่านก็เอาลงได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่รู้นะครับ ท่านก็จะต้องใช้รีโมทเนี่ยนะครับ เปิดซะก่อนนะครับ ทีนี้พอตัวนี้มันทำงานนะครับ ท่านก็จะไปดูที่เบเกอร์นะครับ นี่นะครับเบเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็ สันนิษฐานว่าตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ลงก่อนนะครับ นะฮะตัวนี้ ไม่ทำงานแล้วนะครับ แสดงว่าเราเบเกอร์ลงถูกแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการ รื้อเลยนะครับ ครับเมื่อท่านรู้แล้วนะครับว่าเราเอา เบเกอร์ลงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องไม่มีไฟแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มถอดแล้วนะครับ นี่ครับตัวหน้ากาก ตัวนี้ ถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับกิ๊บของมันนะครับ สองตัวนะครับกิ๊บสองตัว ถอดน็อตออกเลยนะครับ น็อตก็เป็นน็อตหัวแขกนะครับ น็อตเกลียวปล่อยนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาเลยนะครับ นี่นะครับจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ น็อต2ตัวนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีกิ๊บนะครับ อยู่ 2-3 ตัวนะครับ ใช้งัดออกมาเลย นะครับนี่ฮะ ยกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ ถอดหน้ากากตัวนี้ออกแล้วนะครับ เราก็ จะต้องมาถอดน็อต ถอดตัวมอเตอร์ตัวนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะถอดแล้วเอามอเตอร์ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอามาไว้ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ถอดตัว หน้ากากออกข้างหน้าแล้วนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ1ตัว ตรงนี้อีก1ตัวนะครับ เราถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ผมขายไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถอดน็อต นะครับ2ตัวนี้ออก นะครับ ผมขายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากถอดแล้วเราก็จะถอดแผงตัวนี้ออกเลยนะครับ นี่นะครับ แผงตัวนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้เราถอดออกเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะถอด ตัว ปลั๊กไฟนะครับสองตัวนี้ออกนะครับ ถอดปลั๊กไฟนี้ออกเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดปลั๊กไฟเส้นนี้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะดึง ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ถอดหน้ากากออกมาแล้ว นี่นะครับสภาพ นะครับ นี่คือตัวพัดลมนะครับเนี่ย เคลอะไปหมดนะครับทั้งตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว คอยเย็นนะครับเดี๋ยวเราต้องรื้อ ตัวพัดลมนี้ออกก่อนนะครับแล้วมันถึงจะล้าง ทำความสะอาดได้ดีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่องนี้นะครับที่เราจะต้องถอดน็อตออกนะครับ อยู่ในรูนี้นะครับเป็น น็อตเบอร์10นะครับเดี๋ยวเราถอดแล้วก็จะเอาใบพัดลมตัวนี้ออกมา ล้างทำความสะอาดนะครับถอดน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับ เป็นน็อตเบอร์8นะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ไขควงแขกได้นะครับ โอเคนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ถอดตัวใบพัดลมออกแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราสามารถที่จะทำความสะอาด ด้านในนี้ได้อย่างสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสเปรย์ฉีดเลยนะครับ ของพวกนี้มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาพลาสติก ห่อไว้กันน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ห่อไว้น้ำมันมาโดนเนี่ย มันจะทำให้ระบบ ของมันเสียได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาพลาสติกเนี่ยห่อไว้เวลาเราล้างนะครับมันจะได้ ไม่มีปัญหานะครับ ปกติช่างทั่วไปเวลาเขาล้างแอร์นะครับเขาก็จะมี ถุงเพื่อสำหรับรองน้ำ ขณะที่ล้างแอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราแบบบ้านๆก็จะใช้ถุง ดำเนี่ยนะครับก็ ประมาณนี้แหละครับ นะเพื่อที่จะลงมานี่ก็ถังอยู่ด้านล่าง นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดำเนินการเลย เนี่ยครับผมก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้สเปรย์ตัวนี้เป็นสเปรย์ที่ ผมเอามา ทำความสะอาดเบาะนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ตัวนี้ดูว่าได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราใช้น้ำล้างแล้วเราก็ต้องใช้ลมเป่านะครับ หลังจากที่เราใส่พัดลมแล้วนะครับใบพัดลมแล้วเนี่ยเราต้องใส่ตัวนี้นะครับเพื่อยึดตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปใส่ด้านนี้เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวเนี้ยมันจะต้องเข้ามาเกาะอยู่ใต้นี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วเวลาล้างแอร์เนี่ยนะครับ เราจะต้องล้างทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวคอยล์ร้อนเนี่ยมันอยู่ด้านนอกอาคารนะครับ ผมทำงานคนเดียว ก็เลยไม่มีใครถ่ายรูปถ่ายให้ ตั้งกล้องก็ลำบากก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนล้าง ตัวคอยล์ร้อนที่อยู่นอกอาคารนะครับ ผมก็เลย ถ่ายเฉพาะ ตัวคอยล์เย็นที่อยู่ในบ้านนะครับ ตัวคอยล์เย็นที่อยู่ในบ้านเนี่ยตัวสำคัญที่สุดก็ตัวนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลมแรงแอร์เย็นสบายนะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ คอยพบกับคลิปหน้า ของอ้วนช่างเถอะใหม่แล้วครับ ปูนปูน